ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีทุกท่านเด้อ มาให้อาหารปลานะครับ เป็นปลาคอนะครับ ปลาคอ นะฮะ มีปลาช่อนเนาะหัวแตกถึกตีทางไหนเนาะ นะฮะ โอ้ค่อนข้างย้อนแสงให้แต่ทางหน้าเนี่ยว่าต้องเลี้ยงล่ามไปหรอก เออ นะฮะ นี่เป็นปลาคอนะครับปลาคอน้อยว่าน้อยหรอครับใหญ่ ต้มนะครับ ลอง ลองซูมเบิ่งจักหน่อยอ่านี่ประมาณนี้ นะครับ อ่าหลายตัวอยู่ครับ คอมันบืนมากนะครับ เออ มันก็มีเอ่อ ลูกปลาเข็งนะครับผลทางผลนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวลูกปลาคออยู่นี่นะครับ มันจะมีลูกปลาเข็งนะครับลูกปลาเข็งเอ่อ ตอนแรกผมก็ว่ามันลูกปลายังฟังทางมัน นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ มันสิมีเอ่อ เบิ่งดีๆมันสิมีลูกปลาเข็งนะครับ ลูกปลาเข็งอ่าเป็นปลาหมอชุมพรนะครับที่ผมปล่อยไว้นะครับแต่มันบืดลงมาทางล่างพี่ นะครับบ่อมันก็อยู่ด้านบนนะครับสูงๆอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับบ่อ บ่อปลาเข็งอยู่ไกลๆนู่นครับ เลยต้นมะฮุ่งไปอีกนะครับ อันนี้ปลาขอนะฮะ ปลาคออันนี้มีลูกปลาเข็งนํครับนี่ซูมบ่ นี่ นี่สิพยายามซูมให้เบิ่งนะครับเด้อ อ่า ซูมเบิ่งลูกปลาเข็งนะครับลูกปลาเข็ง มันก็ออกลูกของมันเองครับธรรมชาติของผมก็ปล่อยปล่อยเป็นธรรมชาติของมันไปนะครับ เขาก็อ่า ค่อยๆนี่ครับผมให้อาหารมันก็มันก็ลอยขึ้นมากินทั้งสี่แหละ นะครับ ลอยขึ้นมากิน ซุ่มปลาคอนั่นก็ลอยขึ้นมากินอย่างนี้นะ เห็นเป็นย้อนแสงครับย้อนแสง มีแสงอาทิตย์ครับ เอ้ยประมาณนี้ นะครับ นี่เป็นปลาช่อนใหญ่นะครับปลาคอใหญ่หรอกบางหันนี่มีแต่หัวนะครับเป็นมีปลาลูกคอกอยู่ข้างในอยู่แต่ว่าเอ่อ ตอนนี้มันมันไปทางใดระบุแต่มันก็อยู่ในบ่อนี่แหละครับ ในบ่อ นี่ครับ บ่อนี่ตอนขุดก็ลึก เอ่อ กว้างเมตร เมตรห้าสิบลึกเมตรห้าสิบนะครับ ลึกเมตรห้าสิบยาวไปตอนนี้ก็สิกว้างอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละโอ้ลึกประมาณเมตรหนึ่งนะครับ <coughs> ยาวประมาณสามสิบเมตรครับสามสิบกว่าเมตรนะครับ นี่ปลาคอ นี่สินั่งเบิ่งนะครับ นี่ ข้างในก็จะมี ลูกปลาเข็ง นะครับค่อยๆลบปลาคออยู่ นะครับ ให้อาหารปลาช่อนนะครับมาให้อาหารก็สิมายืนเบิ้งอยู่สิแหละครับมันเป็นตะเบิ้งนี่ครับตัวนึงอยู่ข้างหน้านี่ ใกล้ๆนะครับซูมเบิ้ง
แล้วมันไม่กินลูกมะเขือ
ถ้ามันอาหารบ่พอมันก็สิกิน นะ แต่มันบ่อิ่มนะมันก็จับได้มันก็สิกินแต่หาก บ่รู้ส่วนมากมันมันแต่ขนาดปลาซิวมันก็บ่ทัน ช่วงมากมันกินตะแมงมันโดดสวบตะแมง เห็นจุ้มจ้ำจุ้มจ้ำโดดสวบแมงนะครับนี่ อันนี้ผมก็ล้อมหัวไว้นะครับ ล้อมกำแพงไว้นะครับปลามันสิบืนออกมองนี้นะครับ นะครับล้อมกำแพงไว้นะครับท่านไอเสร็จนะครับ อุ่นยาวไปสุด ที่จริงสีอ้อมเหมือนเหมือนหน้าเลยครับ เอ่อ กำแพงนะครับ อ้อมกำแพงนี่สีอ้อมเหมือนหน้าพุ่นละนะครับ
กระเบื้อง
เอออ้อมกระเบื้องนะครับ
มันแพงมันสามแสนแบบ
<laughs> สามแสนไม่อยู่หรอก <laughs> อันนี้มีลูกปลาเค็งนำเนี่ย อันนี้ปลาขอนะ แซ่บอืม โยนให้แม่ด้วยนะ น้อยๆ อืม ปลาคอนะครับนี่ปลาคออ่าขึ้นมากินแล้วอืม พวดหลายโตแล้วครับ นะ ปลาคอ เป็นตะเบิ้งครับเป็นตะต้มน้ำ <laughs> ต้มนะครับต้มปลานะครับต้มปลานะฮะ โอเคครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ท่านเห็นปลาเค็งขึ้นมากินเลยถ้าเห็นลูกมัน นะครับมันก็สิไหลพุ่นไหลไปเรื่อยๆอืมอาทิตย์มันก็เป็นยังเมฆบังหรือยังไงเป็นนอนๆโอเคครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเด้อชั่วโมงผมก็ใกล้ถึงแล้วใกล้เป็นเงินแล้ว สามพันชั่วโมงแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ